เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กับใน Game Stardew Valley นะครับผม อย่างคลิปครั้งก่อนเราได้ทิ้งท้ายไว้นะว่า เราจะมาทำคลิปต่อไปคืองานแต่งงานกันอันนี้คือเราเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ววันแต่งงานของเราคือวันที่3นั่นเอง เปิดคลิปมันตั้งตรงนี้แหละ <laughs> คือแบบเอามันตรงนี้เลยดีกว่า เพราะว่าเราเตรียมตัวมาดีแล้วที่เหลือก็วันที่3พร้อม เข้างาน ใช่ไหมเฮ้ยโห บอกแล้วเราเตรียมตัวมาดีเข้างาน วันนี้ ได้มีคู่แต่งงานใหม่มาแล้ว ช่างมันช่างมันช่างมัน ท่านนายกเทศมนตรีก็ได้ กล่าวทักทายกับเรา ระยะเวลาในการจัดงานก็3วันเต็มที่เลย เอาละฮะ ได้เวลาแล้วสิเนาะ บอส นี่อ่ะเดี๋ยวชุดเราแปลกๆนะเนี่ย เอ๊ชุดใครนี้ แต่เรายังใส่หมวกน้ำเงินอยู่เนาะ โอ้สักขีพยานไง ร่วมฉลองให้กับคู่บ่าวสาวคนใหม่เพราะงั้นจูบเลยจูบเลยโหเลวิสเองนี่เนาะ นี่หนึ่งจุ๊บ เอ้ย แล้วก็มีการปาร์ตี้งานฉลองกัน ไปที่เรียบร้อย <laughs> ตอนนี้คู่ชีวิตใหม่ของท่านจะได้เข้าไปเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว หลังจากนี้และต่อไป ตึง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  อ่ะเมื่อกี้ ขอหนึ่งทีอ่ะจุ๊บอะไรหลายรอบ <laughs> เฮ้ย โอ้ยต่อเติมใหม่ อันนี้คือเฉพาะของ Penny เลยใช่ไหม มุมหนังสือนั่งได้ไหมอะนั่ง โอ้นั่งไม่ได้ โอ้ เอาออกให้เอาออกให้ถ้าจะทุเรศขนาดนั้นเนี่ยเอาออกให้ก็ได้ เอาไว้ไหนดีเนี่ย ไว้นี่แล้วกันนี่ เอาได้แต่งงานใหม่แล้วเพราะงั้นวันที่3มันจะเป็นวันครบรอบของเรานั่นเอง แถมพรุ่งนี้ยังมีวันหิมะตกหนักด้วย คือแบบ เอามันนี่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราไม่ได้นี่ไงเดี๋ยวเราต้องมาทำมันจะวุ่นวายอ่ะอีกทีหนึ่ง <laughs> มันยืนทำไมข้างนอกนะวะเอ้ย กระดาษเปลี่ยนใหม่เฉยอะไรอ่ะ จดหมายความยินดีแสดงความยินดีจากแซนดี้ โหกระดาษ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ในเมื่อนางเอามะพร้าวมาให้เราขาย เอ้ยของขวัญของขวัญสิ่งที่เราจะมีให้มีแค่เพชรเนี่ยเอาเพชรไป มีแค่นี้แหละเอาเพชรไปแล้วกัน เอาเฮ้ยแล้วน้ำมันงอกมาจากไหนเนี่ย จุบจับจุบจับ หลังจากเราแต่งงานเสร็จเราก็ต้องมาวุ่นวายกับ ลีนัท อิตาลีนัทนี่ถ้าจำไม่ผิดชอบแคนตัสใช่ไหมวันนี้เป็นวันเกิดของลีนัทด้วยเดี๋ยว เราของขวัญไปให้ เพื่อนรักไร้บ้านของเราก่อนโอ้โหตอนนี้คือรั้วพังหมดแล้วเนี่ย คือแบบยับยุยี่ ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก แผนเราไปทะเลทรายก่อน ไปทำไมไปหาแคนตัส ไปได้ไหมเนี่ย กลับมาใหม่ตอนนี้คนขับไม่มีชิบหายแล้วลีนัท เฮ้ยโอ้โหป้าแพมมาพอดีเลยเร็วๆป้า ป้าเร็วๆสิเดินเร็วกว่านี้ได้ไปป้าเร็วๆ ไม่ไหวแล้วนะป้าเร็วๆเร็วๆเร็วๆ เร็วสิเร็วเอ๋ยโหเดิน ปื๊ดไปแค่นี้แหละไปหาแคนตัส มันสร้างบ้านน่าจะสร้างบ้านให้แม่ยายได้แล้วเนี่ยสร้างได้ไหม นี่แหละ สิ่งที่เราต้องการมีแค่นี้แหละ เดินมาเพื่อเป็นของขวัญ ยอมจ่าย500เลยนะเนี่ย ไปแซนดี้เมื่อกี้เธอได้มางานเราเปล่า ไม่น่าจะได้มา ไหนแซนดี้ขายอะไรบ้างเนี่ย โคตรแพง เฮ้ยเรากลับมาแล้วเพื่อน เราเอาของขวัญมาให้นายแล้วลีนัท อ๋อเดี๋ยวไม้ควาลิตี้ ควาลี่เหมืองเดี๋ยวเราต้องไปไหนนะเอาไม่ใช่เท้าดิผิดอัน เอ้ยลีนัทอยู่นี่ไหมเพื่อนเฮ้ยอยากตกปลาผมมีบ่อยุบยับด้วยเอาไว้ก่อนแล้วกัน ลีนัทเพื่อน โอ้ชัวร์อยู่แล้วชัวร์อะไรล่ะเอานี่ไป อุ้ย โอ้นี่นายจำวันเกิดของฉันด้วยเนี่ยฉันชอบมากเลย โอ้โหอะไร พุ่งขนาดนั้น นี่พี่พุ่งขนาดไหนเนี่ยลีนัท <laughs> แทบจะ8ดวง ดูหัวใจของแต่ละคนคือให้ตามของขวัญเลยไง ถ้าเกิดให้ของขวัญคนไหนคนนั้นจะแบบพุ่งพุ่งทะยานฟ้า อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเรื่องตกปลาไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า อัน จุบจับจุบจับจุบจับไหนดูซิแผนของเรา วันนี้เราว่าน่าจะทำ น่าจะอัปเกรดบ้านแม่ยายให้ได้โหนี่จะเป็นอะไรที่ work มากเลยเนี่ยมันอัปเดตไหมได้ไหมเนี่ย อันนี้ไว้ก่อนนะ ไหนดูสูตรที่ ถ้าจำไม่ผิดเราต้อง co-op ใช่เราต้องไปเลี้ยง เป็ด ขั้นต่อไปคือเราต้องไปเลี้ยงเป็ด เราต้องสร้าง เป็ดดีไหมเนี่ย เอาเป็ดก่อนแล้วกัน เราจะวางตามแปลนเลยนะคือแปลน นี่แหละแปลนเรา โอ้มันติดอันเนี้ย อ่ะช่างมันเดี๋ยวค่อยไปขยับแปลนมาที่หลัง สร้างไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปขยับแปลนมาที่หลังโอเค อย่าลืมล่ะ ช่างเป็นฤดูหนาวที่เย็นเฉียบอะไรขนาดนี้ หมดยัง เราต้องไปที่บ้านของปีแอร์แล้วล่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเก็บเหยื่อแล้วเราก็ ตัดคลิปดีกว่า <laughs> คือคลิปนี้เฉพาะเจาะจงเลยคืองานแต่งงานเฉพาะไม่มีอะไรอีกแล้ว <laughs> คืองานแต่งงานล้วนๆเลย ลีดาไปแล้วนี่โหเดือนนี้เกิดเยอะมากเลย1 2 3 4 5 6 7 8 8 คน 8 คนเลยละ เพราะงั้น ไม่มีอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวทำภารกิจสุดท้ายของ การเปลี่ยนเหยื่อเสร็จเราก็ตัดคลิปกันดีกว่า จุบจับจุบจับจุบจับ อ้าว มันช่างรู้สึกดีเลยขนาดนี้ แม่จะใช้มือจับอะไรอะเพื่อน ที่จริงฉันมีอะไรจะให้นายดูด้วยล่ะ เข้าไปข้างในสิ ไม่มีเสียงอะไรจุบจับจุบจับเหมือนลีนัทอีกนะคือแบบโคตรแหย่ง <laughs> อุ้ยอะไรเนี่ย น้องปูมาจากไหนเยอะแยะ <laughs> ดูนี่สิ ตัวเล็กเยอะแยะไปหมดเลย ดูเหล่าสาวๆพวกนี้สิเมื่อคืนเนี่ยมันมาตาม กระแสลมเนี่ยเพียบไปหมดเลย ทำให้ฉันเนี่ยโคตรวุ่นวายเลยทีเดียว <laughs> ตกใจกันเป็นแถว อะไรวะเนี่ย <laughs> วิลลี่ เอ้ย มีอีกไหมเนี่ยผมไม่มีใครมาแล้วนะ ดูความรกอะไรของพวกนายนี่สิ โทษทีโทษที <laughs> คือไงคือกัดกลัว เดี๋ยวจะเก็บกลับไปให้หมดซะหรอก ลดราคาพิเศษให้ด้วยนะ ช่วยกันทำแล้วโดยที่กัดจะบอกว่าเดี๋ยวขอซื้อต่อเลยแล้วกันขอราคาพิเศษ ซื้อต่อกันเลยอ่ะ โอ้ ในที่สุดพวกเราก็เก็บหมดแล้วนะ ลาก่อนนะเหล่าสาวๆทั้งหลายโถน้องปู เองได้เป็นอาหารแน่ปูเอ๋ย วิลลี่ อย่าไปบอกใครล่ะเดี๋ยวฉันมี อะไรนะ special เค้กปูที่ซาลอน อย่าลืมมาในวันถัดมาด้วยล่ะ มีการให้เงียบไว้ด้วยอย่าเพิ่งไปบอกใครเขาเพราะว่าจะมีสูตรพิเศษ โอเคโอเคได้ เราจะไม่บอกใคร เมื่อกี้เราจะมาหาวิลลี่ทำไมนะ เฮ้ยไม่ใช่เราไม่ได้มาหาวิลลี่เราจะมาเก็บเหยื่อ <laughs> เจอน้องปูไปทีเดียวช็อก อยู่ก็มาหาวิลลี่เฉย เฮ้ยอยากตกปลาแล้วแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลา เก็บเหยื่อให้หมดเก็บเหยื่อให้หมด เมื่อเราเก็บเหยื่อหมดแล้วเราก็ไปกันดีกว่า หมดยังหมดยัง น่าจะหมดแล้วแหละ เฮ้ย โอ้โหแคปเค้ก เค้กปูให้พลังงานถึง200เลยเหรอเฮ้ยอันเนี้ยน่าซื้อไปลุยบล็อกไปลุยดันมากจริงๆกันตาย เฮ้ยถูกมากเลยนะ500อ่ะ500ให้พลังงานตั้งขนาดนี้ เฮ้ยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราลงเหมืองเดี๋ยวเราพกไปด้วยดีกว่า พกไปประมาณสัก3สัก10อัน 5,000 รวยรวยจัด ทำฟาร์มยังไงให้รวย คือแบบโคตรรวยอ้าว Penny หาย ได้เวลาขายของของเราแล้ว หมดของเราแล้วเพราะงั้นลาก่อน Penny เดี๋ยวเราไปนอนแล้วนะ มาทำอะไรตรงนี้ก่อนแล้วเราก็ไปละ อ่ะเฮ้ยหยิบได้เฉย ไปนอนแล้วนะ กิ๊ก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 โอ้โหทรัพยากรอะไรจะล่ำเหลือขนาดนี้โหนมกระปุก100อะไรมันแพงขนาดนี้เนี่ยมายองเนส โอ้แพงจัด โอเคสำหรับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเลยก็เหตุผลหลักๆของเราเลยคืองานแต่งงานเนาะใครที่ดูแล้วชอบยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบาย